ฉันยังไม่เคยยุ่งกับคุณเลยคุณจะไปฟ้องศาลคุณจะไปร้องเรียน
ผมไม่เคยพูดเลยครับ
ผมไม่ได้เรื่องศาลปกครองฮะ
คุณจะไปคัดค้านอะไรเรื่องของคุณ
เวลา พิจารณาข้อมูลเนี่ย
ฉันไม่สนใจ
เวลาพิจารณาข้อมูลนะครับ
ไม่ สองฉบับ
เอาข้อมูลให้รอบด้านนะครับ
อันนี้มันเป็นของฉบับวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
มันมีสองฉบับหนึ่ง
ก็เชื่อข้อมูลต่างกันก็ไม่เป็นไรครับมันไม่จำเป็นต้องตรงกันนะ
ที่เขากล่าวหาว่าเป็นกบฏ เข้าใจไหมฉบับหนึ่งมันมีกล่าวหาว่าเป็นกบฏ
อะไรนะฮะ
นี่แหละ
แล้วไปตรวจดูคำฟ้องนะครับ ผมไม่มี
ไม่คือไอ้ตรงนั้นเรื่อง
ขอโทษค่ะ
ผมเคารพ
คำฟ้อง
ดิฉันคุณจะฟ้องหรืออะไร
กฎหมาย
ค
ฉันไม่ได้สนุใจ
ณประจุดประเด็น
ไม่ใช่
คุณฟังรู้เรื่องไหม
เรื่องศาลปกครองดีกว่าผมไม่ได้เกี่ยว
คือหมายความว่าในคำผมเนี่ยไม่เคยเอ่ยถึงคำนี้
นะ คือศาลปกครองเนี่ยแต่ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
นะครับ ผมไม่ได้พูดถึงคำนี้
กรุณานะคะว่า
ผมยืนยันนะผมไม่พูดคำนี้
กรุณาอย่างหนึ่งนะคะว่าคุณอย่าเหยียบย่ำคนตายนะคะคุณจะพูดยังไงคุณก็อย่าเหยียบย่ำคนตาย
นี่แหละครับนี่ อันนี้แหละครับผม
ฉันถึงบอกค่ะฉันไม่เคยยุ่งกับพวกคุณคุณจะตั้งกระทู้กันยังไงเรื่องการเมืองฉันก็ไม่ยุ่ง
และอย่างผมไม่ได้เป็นคนอนุมัติงบประมาณเยียวยาด้วยผมไม่ทราบว่าครอบคลุมขนาดไหน
ใคร ไม่มีใครเหยียบย่ำคนตายครับคนตายควรจะได้รับความเห็นใจ แต่นะ
ผมแบบนี้ไง
แต่คุณอย่าพาดพิงคนตายเพราะฉะนั้นล่ะ
ผมไม่ได้พาดพิง
ฉันมาร้องเรื่องนี้
ผมไม่ได้พาดพิงครับผมไปใช้สิทธิ์แต่
ขอโทษนะคะ
มีใครไม่รู้ไปสัมภาษณ์พาดพิงผมว่าจะเอาของมาให้ผม นี่ต้นเหตุเกิดขึ้นตรงนี้
นะครับ
ผมก็บอกว่าถ้าจะเอา
มันมีเหตุเหรอคะมันมาจากคำว่ากบฏของคุณไงคะ
ผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูดครับ
เพราะฉะนั้นเอาหนังสือพิมพ์เล่มนั้นมาให้ได้อีกเล่มหนึ่ง
ผมไม่ได้พูด นะครับ
เพราะฉะนั้นจะได้ยืนยันไง
แค่นี้พอใจใช่ไหมครับ
ก็คือยืนยันก่อนไงคะยังค่ะเดี๋ยวเราเอาไอ้เจม ให้เขาเอาหนังสือเข้ามาอ่ะ อันเนี้ยที่ฉันที่บอกว่าจะเอาของมาให้
ครับ
นะคะมามอบให้กับคุณ
ขอบคุณผมไม่รับครับ ผมเป็นสิทธิ์ที่ผมจะไม่รับ
เชิญครับไม่เป็นไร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 ครับเชิญครับ
ไม่รับไม่เป็นไรไม่รับก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รับไม่เป็นไรเราแค่เอามาให้คุณว่าคุณไม่รับเราก็ไม่เป็นไรเราเอามาฝากให้เท่านั้นเอง
ครับ ก็แล้วแต่ครับ
นะคะอันนี้คือที่ฉันมาฝากให้กับคุณ
เอาเลยครับ
นะคะ
ครับ จะเอาไป
นี่คือ ฉันจะมาฝากให้กับพวกเขานี่กับพวกคุณว่านี่นะ
ครับ ครับ
มันเป็นคำต่อต้านสำหรับประชาชนที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย
ก็ไม่รู้ผมไม่ทราบนะครับ
แต่คุณได้เหยียบย่ำคนตายคำว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันเจ็บปวดพอแล้ว แต่พวกคุณกับผู้กบฏนี่ถามว่าคุณจะเอายังไงกันแน่กับพวกเรา
คุยดีๆแล้วกันนะพี่นะ
ครับ
ไม่คุยด้วยเหตุผล
ไม่มีอารมณ์ครับ
ไม่มีคุณมีอารมณ์พวกเราเฉย
ไม่แล้วคุณชื่อสาธิตป่ะครับเชิญข้างในครับ
ให้คุณเป็นใครว่ามันมีสิทธิ์มาสั่งอะไร
นี่สภา
ผมเป็นน้องชายคนตายไงฮะ
ผมเป็นสส
แล้วครับ
ผมพูดด้วยความสุภาพ
แต่ว่าผมมาหาคุณสาธิตไงครับ
แต่คุณไม่มีสิทธิ์
ก็ ไปกับผม
ไม่งั้นเรื่องมันก็ไม่จบไง
มาสั่ง
โอเคนะครับ
พวกเราก็ไม่เคยใช้อารมณ์คุณ
โอเคนะครับ
ไม่คืออย่างนี้
โอเคนะครับโอเคนะครับ
สุภาพ
เดี๋ยวนะคะ
คือพี่จะเดินสายปกครองไอ้เรื่องศาลปกครองนะก็
ใช่ครับ
เพราะว่าผมก็เห็นด้วยถ้ามันไม่ครอบคลุมอะไรอย่างนี้
ต้อง
มาแล้วก็จากนี้ไปจะให้จบ จะเป็นความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิด
ถ้าเราเห็นตรงนี้ก็ดีครับถ้าเราเห็นตรงนี้ก็ดีครับ
เพราะว่า
คือหมายความว่า
คุณก็ตอนนี้หน้าที่ ทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับผมเพราะตั้งแต่ผมอยู่มาเนี่ยไม่
โอเคผมเห็นใจนะครับ
มีนักการเมืองคนไหนเคยเหยียบย่ำพวกผมเลยนะ
ผม ไม่เคยเหยียบย่ำใครดูที่อื่นเพราะว่ามันมีท็อปผมจะทำหนังสือถึงหนังสือพิมพ์ข่าวสดนี่ใช่ไหมครับนี่ข่าวสดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่า เหตุใดจึงลงข้อมูลไม่ตรง
ค่ะ
เรื่องนี้ผม
นะครับ
งั้นคุณก็ต้องเล่นอันนี้ดิฉัน
สนับสนุนนะผมเห็นด้วย
ผม
เล่นให้คุณ
โอเคนะครับอันนี้จะได้จบ
นะ
และผมยืนยันว่าผมไม่ได้พูดคำว่ากบฏ
อันนี้เดี๋ยวจะให้นักข่าวชี้นะเดี๋ยวท่านจะชี้ให้นักข่าวดูนะคะ
นะครับไม่เป็นไรครับ ผมไม่อยากเป็นข่าวเรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าผม
ว่าตรงนี้มันคืออะไร คุณเงาคุณจะกลัวทำไมเรื่องเป็นข่าว
ไม่ใช่ผมมาเรียนชี้แจงกับคุณพเยา
พิสูจน์ความจริง
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่
ว่าตกลงหัวข้อตรงนี้มันเป็นยัง
เรื่อง